รถเลยครับ
พ่อครับ
ครับ
ระวัง ร้อนเข็นไปให้ก่อน
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเข็นลูกมานี่เลยขึ้นรถเลยลูกอ่ะ
ฝั่งนี้สิ
ฝั่งนี้สิทำไมฝั่งนู้นล่ะ
ฝั่งนี้เก้าอี้เขา
ก็ใช่ไงให้ขึ้นเก้าอี้เลย แม่อัดวิดีโอเสียงมันเลยหายลูก เดี๋ยวนั้นกินยาก่อนนะ
ยาอะไรอ่ะ
ยาโซแมกแต่ว่าแม่ไม่ได้ให้กินยาลดน้ำมูกมาเดี๋ยวง่วงเดี๋ยวค่อยมากินตอนบ่ายที่แม่มารับ
ใส่นี่ครับ
ไปทำอะไร
ให้กลับบ้านไปซักผ้าสิลูก
แล้วก็ไปไหนต่อ
ซักผ้าอุ้ยมียุงเหรอเนี่ย ซักผ้า
ก็ทำอะไร
ทำ ทำกับข้าวแล้วเดี๋ยวตอนบ่ายก็มารับนารันแล้ววันนี้นารันจะให้ใครมารับครับ
พ่อแม่มารับทำไม่ได้อ่ะไม่ให้ปล่อย ให้ปล่อยให้ปล่อยให้ปล่อยมาคนเดียวด้วยกับพ่อกับแม่
เอาแล้วยายอะครับ
ก็นั่งข้างแม่
พร้อมไปยังพร้อมลุยยัง อ่ะพร้อมลุยละป่ะ
พ่อภูมิใจนะเนี่ยนารันมาทำเรียนหนังสือแล้วเนี่ย เดินขึ้นมา
สวัสดีครับยังสวัสดีครับแม่ยังสวัสดีครับแม่ยัง สวัสดีครับ
อ้าวแล้วพ่อล่ะ
ไม่เข้าเขาไม่เข้าก่อน
ไปแล้วเหรอ
ไม่เข้าก่อนแล้วพอแล้ว
อ่า บ๊ายบาย
แม่
โอเค
นารันอย่าลืมอย่าลืม
อ่านารันไปหาครูไป
ดูได้ ถึงแล้ว ค่ะขอบคุณ